สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านมื้อนี้วันคริสต์มาสมื้อนี้เราจะไปพากันไป หยัง ไปเลี้ยงน้องแมวกัน ตามไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเลี้ยงน้องแมวนะคะ น้องแมวหิวข้าว น้องแมวหิวอาหารอ้าวมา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 โอ้ย มามาไม่กลัวเลยนะ เนี่ยเขาไม่กลัวเลยเนี่ย เนี่ยแม่เขาเนี่ย อ่ะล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 ะ มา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 ดูสิ น่าสงสารมากเลย อ่ะมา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  มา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  ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าก็เลยฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะ อุ้ย ดูดิ ดูดิ น้องแมว เยอะแยะเลยเนี่ย นี่นี่ นี่สงสัยแม่โอ้ นี่นี่来来来มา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 来来来来อ่ะ来来来เขาหิวมากเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย มามามา来来来来来อ่ะ อ่ะฮะฮะ来来来来来来不用怕来อ่ะอ่ะ来อ่ะละฮะ ดูดิดูดิ น่าสงสารมาก โอ้แม่กับลูกกินด้วยกัน แม่กับลูกกินด้วยกัน来来来来来来来โอ้来ก็来เสื้อ อ่ะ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  โอ้ ออกมาอีกแล้วนะ เยอะแยะมากอ่ะ ฮะฮะก็来 เอาละเอาละเอาละก็来ซื้อก็来ซื้อ来ก็来ซื้อ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าตัว มาเลี้ยงน้องแมวนะคะวันนี้ น้องแมวจรจัดนี่ดูสิ น่าสงสารมากโอ้นี่แหละอาหาร อาหารที่เรามาเลี้ยงก็นี่แหละ นี่นี่นี่ นี่ก็มีคนมาเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อาหารกระป๋อง เนี่ยนี่นี่นี่ วันนี้เรามาเลี้ยงน้องแมว ไหนอะไหนอะ ไปเราให้อาหารเขาแล้วเราก็ไป ให้เขากิน เขาไม่คุ้นกับเรา เขาจะกลัวเรา นะ กินมาแล้ว แล้วก็ให้เขากินนะ ฮะ มันค่อยซื้อ ดูสิเขาแอบอยู่นั่นเขากลัว ก็เลยซื้อเอา ดูไม่ ให้ขึ้นเลยอิจฉานี่ ต้องเอารถจอดไว้ฝั่งโน้นนั่น นั่นรถเอาเราไปด้วยไม่ได้นี่ โอ้ชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ฮะก็ไรซื้อ นี่แม่กับลูกกินด้วยกัน มีทั้งหมดอยู่ 4-5 ตัวนะ ตัวนี้ตัวพ่อเขา อ้วนมากเลยเนี่ย ฮ่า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  ฮ่า กินอย่างอร่อยอร่อย กันค่อยซื้อ ไก่เทียนใจเกณฑ์นี่เหมือนซื้อฮะ ก็ไรอ่ะ ก็ไรอ่ะโอ้ย ตอนนั้นเขาไม่กล้ามานะ ตัวหนึ่งหลบอยู่ข้างในนะไม่กล้าออกมานะ ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ก็สวยดี มากิน 5 ตัว กินอย่างอร่อยอร่อยเลย สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มื้อนี้เฮามาเลี้ยงน้องแมวเด้อนี่ น้องแมวจรจัดน่าสงสารมากนี่ ลองดูนี่เอาอาหารให้แล้วนี่5 ชีวิตบ่ที่เห็นอยู่นี่ เนี่ยเอาอาหารเม็ดมาให้กิน เขาจะอยู่ริมธารริมน้ำ ตรงนี้ก็เป็นป่า ข้างสวน เนี่ย น่าสงสารมาก ก็มีคนมาเลี้ยงอยู่นะเนี่ยอาหารกระป๋องเพียบเลยเนี่ย เฮาซื้อมา อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ถ้ามันจะอิส กินด้วยกัน ตัวอ้วนๆอยู่2 ตัว ตัวโน้นสงสัยจะเป็นแม่ สองตัวนี้อ้วนมากเลยเนี่ย โอเคนะคะ ฮะฮะฮะกันค่อยซื้อกันค่อยซื้อปุยงผ้าปุยงผ้ากันค่อยซื้อ กันค่อยซื้อ คงจะหิวมากเลย ตกพื้นเก็บกิน เดี๋ยววันหลังถึงจะมาเลี้ยงใหม่นะ ไก่เทียนเกนี่เหมือนซื้อ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย5 ชีวิต ก็สวยนะ <laughs> ตัวเล็กสงสัยจะเคี้ยวไม่ได้ พาชมบรรยากาศรอบๆ นี่ไง ท้องไร่ท้องนา อากาศยามเย็น ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว ดู ลับขอบฟ้าแล้ว สวยงามมาก ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า แล้วก็มาสวน มาเที่ยวสวนแล้วก็มาเลี้ยงน้องแมวด้วยเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็มาด้วยเนี่ย อากาศหนาวมากนะคะ นี่ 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 ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำสำหรับรดผัก ไม่ค่อยมีน้ำเลย เนี่ย นี่ ไม่มีน้ำแล้ว อันนี้ก็ท้องนา ท้องไร่ท้องนานะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นี่ โอ้ มีทั้งหมดหกตัวมาอีกแล้ว อ๋อ ทั้งหมดหกตัวนะคะ เอาละ กินอย่างเอร็ดอร่อยเลย นี่ 好吃。 好了，好了。 โอ้ อันนึงก็ตามองไม่เห็นมั้งอะ โอเค โอเค 好了，好了，给你们吃，不要吵你们了。好了。 จบด้วยตัวนี้ <laughs> จบด้วยตัวขี้อิจฉา อากาศหนาวใส่เสื้อนี่ อ่ะ 上车，上车，上车 น่ะ ขึ้นรถ บอกให้ขึ้นรถก็ขึ้นรถ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เซนนี่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ